สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำชัยเด้อครับผม มื้อนี้ครับก็ได้พา FC ทางช่องเนาะครับ มาแก้ข่าวแอดใต้ฟ้าครับผม แก้ข่าวแต่เช้าเด้อครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้ 7 โมงกว่าๆ ครับ ผมก็ได้ตื่นมาแก้ข่าวให้ FC ทางช่องครับ เพราะว่าหมู่บ้านได้ลงฉบับใบปลอมเนาะครับ นี่แหละครับคือผลเสียของการลงด่วนๆ เนาะครับ แต่ว่าวันที่กะวันที่ 1/8/68 คือกันนะครับ ใบปลอมก็เลยเฮ็ดให้เฮาเชื่อง่ายเนาะครับท่านผู้ชม ก็บ่เป็นหยังเนาะครับ ก็ยังได้ลงด่วนๆ แล้วก็ได้มาแก้ให้ FC ทางช่องคือเก่าครับ ครับ ก็ผิดพลาดก็ขออภัยทุกท่านเด้อครับผม เอา เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งที่แม่ FC ใจดีหรือว่าแม่นครสวรรค์เนาะครับ เพิ่นส่งมาให้ด่วนๆ ว่าอู๋นำชัยลงใบปลอม ใบจริงเดี๋ยวแม่ส่งให้ นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ 7 โมง 21 ครับผม อู๋นำชัยก็ได้ตามแนวทางตัวเลขเนาะครับ นี่แหละครับ น้องอู ลูกแอดใต้ฟ้าที่ลงนะ มันของปลอมเด้อลูก นี่แหละครับ ใบปลอมลูกลง เดี๋ยวแม่ส่งใบจริงให้ นี่ครับ ใบจริงเพิ่นก็สิมีอยู่ห้าคู่ครับ ใบปลอมผมยังงงอยู่ครับ เอ้า คือมีอยู่สี่คู่ คือแปลกแท้ บัดนี้มาเบิ่งใบแท้คือยังใบนี้เนาะครับ ที่ผมลง นี่ครับ ก็จะมีห้าคู่เป็นแบบนี้ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งที่ผมลงไปมื้อวานเนาะครับ มันสิมาในรูปแบบนี้ครับ รูปแบบแบบนี้ รูปแบบนี้ก็คือของแท้ครับผม เพิ่นจะมาในห้าคู่ อันนี้คือของปลอม วันที่ครับท่านผู้ชม เฮ็ดให้งงขนาดครับ มาปุ๊บผมก็รีบลงด่วนๆ ให้ FC ทางช่องเลยครับ แอดใต้ฟ้าพู้นแหล้วครับ 70 71 74 79 ผมลงไปมื้อวานครับ FC ทางช่องก็เข้ามาเบิ่งกันเยอะเลยเด้อครับ เอาตามกันต่อไหมครับ แก้ข่าวให้ FC ทางช่องแบบละเอียดชัดเจนครับ มาแล้วครับ รูดวิ่ง 2 กับ 8 นี่ของแท้เด้อครับ เด่นพอๆ กันตัดสินใจยากครับ เพิ่นว่าอนุญาตวางเด่น 2 ตัวนี่ครับ 2 กับ 8 งวดนี้ เอา นี่ก็แก้ข่าวให้ FC ทางช่องครับผม ก็ได้เห็นตาแจ้งสว่างกันแล้วเนาะครับ คือใบปลอมที่ผมลงไปมื้อวาน ขออภัยทุกท่านเด้อครับผม นี่แหละครับ อันนี้คือใบแท้ครับผม งวดว่างหันเพิ่นจะมีอยู่ห้าคู่ ใบปลอมเป็นจั่งใดดีครับ สำหรับแม่ FC ที่เพิ่นเข้ามาติดตามใหม่ นี่คือใบปลอมครับ นี่แหละครับ แอดใต้ฟ้า 1 สิงหา 68 เนาะครับ วิ่งบนล่าง 7 นี่แหละครับ อันนี้เป็นฉบับของปลอมที่เพิ่นส่งมา ไม่ใช่ของจริงเด้อครับ มาแก้ข่าวให้ FC ทางช่องครับ แต่ว่า FC ทางช่องก็สิมักกันหลายท่านแล้วเนาะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ มักกะจัด ขัดกะผ่าน แค่นั้นแหละครับ แนวทางตัวเลขบ่เข้าไผออกไผ บ่แน่บ่นอนครับ เอามาเบิ่งฉบับจริงนำกันเนาะครับ ฉบับนี้เอาพักไว้ก่อน เพราะว่าเป็นของปลอม นี่ครับ จะมาในรูปแบบห้าตัวแบบนี้ ผมยังเอะใจอยู่ครับ มื้อวาน เอ้า แอดใต้ฟ้าคือมีอยู่สี่คู่ คือบ่มีห้าคู่ คือจั่งงวดว่างหั้นเนาะ เห็นครับ ผมเลยเขียนมาของแท้ครับผม แอดใต้ฟ้า 1 สิงหาคม 68 นี้ วิ่งบนล่าง 2 กับ 8 ครับ นี่ครับ สองตัวบนล่าง 82 83 87 27 29 ของแท้แน่นอนครับ แค่ในคลิปนี้ครับ ผมกะสิได้แก้ข่าวลงหัวข้อใหม่ครับผม ให้ FC ทางช่องได้เข้ามาติดตามเหมือนเดิมครับ ใช่แล้วครับ กะรีบลงด่วนๆ เหมือนเดิมครับ เพิ่ง 7 โมง 20 กว่าๆ ครับผม ตามด่วนๆ ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้ากะเย็นดีเด้อครับท่านผู้ชม พุ้นนะครับ สดใสดีครับ ยามมื้อเช้าวันจันทร์ เบิกบานดีครับ พร้อมกับแก้ข่าวให้ FC ทางช่องครับ เป็นไงครับท่านผู้ชม เห็นบรรยากาศยามมื้อเช้าสดใสดีบ่ครับ ถ้า YouTube เพิ่นให้ถ่ายรูปหรือว่าตอบคอมเมนต์ได้คือสิดีเนาะครับ FC ทางช่องก็สิถ่ายวิวบรรยากาศทางบ้านมาฝากอู๋นำไชยเด้เนาะ ผมว่า เอา บ่เป็นหยังครับ รอเบิ่งการพัฒนาไปเรื่อยครับ FC ทางช่องก็สิอยู่นำอู๋นำไชยไปนานๆ เด้อครับผม อายุยังน้อยอยู่ครับ ทำไปเรื่อยครับผม ตอนนี้ก็ 20 ปี ปีหน้าก็ 21 เกณฑ์ทหารครับท่านผู้ชม อีกเยอะครับผม เริ่มต้นแต่น้อยครับผม บ่แม่นเริ่มเต้นเด้อครับ เริ่มต้นแต่น้อย นี่แหละครับ เอาอิหยังก็เกิดขึ้นได้ครับ อายุยังแค่นี้อยู่ครับผม ยังบ่ถึง 30 40 บางคนก็ 30 40 ไปแล้วครับ ก็ยังเฮ็ดคลิปอยู่ครับผม ก็เข้าใจครับ ลางช่องก็เฮ็ดก่อนผมเนาะครับ ผมก็ต้องยอมรับไป ตอนนี้ผมเป็นช่องเด็กน้อยวัยรุ่น เพิ่งสร้างขึ้นมาอีกครั้ง เพิ่งกลับได้มาเฮ็ดได้ 6-7 เดือนประมาณนี้ครับท่านผู้ชม 6 เดือน ก็รอเบิ่งครับผม สู้กันต่อครับ อิหยังกะบ่แน่บ่นอนครับ อนาคต เอาสู้ต่อไปเพื่อ FC ทางช่องครับ ให้ได้มีแนวทางตัวเลขแม่นๆ มันๆ ถ้า FC ติดตามผมไปเรื่อยเนาะครับ บ่แน่ครับผม อนาคตวันข้างหน้าเนาะครับ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ครับ ลางเทื่อผมก็เฮ็ดสูตรเลขขึ้นมาแม่นๆ มันๆ ครับผม นี่แหละครับ ในวันที่ผมศึกษามาเก่งแล้ว ก็อายุส่ำนี้ก็เริ่มเฮ็ดก่อนหมู่แล้วครับท่านผู้ชม เอาง่ายๆ ครับ ผมก็ มีแต่ผมแหละครับ ประมาณ 20 ปีนี่ นอกหั้นกะมีแต่ผู้ใหญ่หรือว่าคนสูงอายุเฮ็ดแนวทางตัวเลขแล้วเนาะครับ เอาฝากสนับสนุนแนวทางตัวเลขอู๋นำชัย อ.นำโชคเลยเด้อครับ มื้อนี้สิได้ลงตัวเลขลาวพ่อใหญ่เด้อครับ กะสิรวมพ่อเจริญศิลป์แล้วก็พ่อไพบูลย์ไปพร้อมครับ เพิ่นได้มาเรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับ มื้อนี้กะสิลง อาจจะลงรวมเซียนเนาะครับ หรือว่าเอฟซีทางช่องอยากเบิ่งพ่อใหญ่แต่พ่อใหญ่ พ่อไพบูลย์กับพ่อเจริญศิลป์เทียบใส่กัน หรือว่าเอาสามสำนักใส่กันก็ได้ครับ อันนี้บ่ถึงเลขลาวเด้อครับ เลขไทยก็มาแก้ข่าวแอดใต้ฟ้าให้เอฟซีทางช่องครับ เดี๋ยวคลิป 2 ครับ แม่นครสวรรค์มาแล้วครับผม ลองเบิ่งครับ เลขเพิ่นก็น่าจับตามองคือกันครับท่านผู้ชม มาม้ามืดครับ เลขเอฟซีลางท่านเนาะครับ ที่บ่ได้ติดตามมันมักสิมาครับ แปลกอยู่ครับท่านผู้ชม คือผมนี่แหละครับ เซียนใดที่ผมก็พอมองแบบว่า เอ้า งวดนี้ก็รีบลงไปเลย บ่ได้สนใจตามต่อปานใดเนาะครับ เข้าอีหลีครับท่านผู้ชม ก็ได้ดึงเพิ่นกลับคืนมาให้เอฟซีดึงดูดอีกครั้งหนึ่งครับ เอามาเบิ่งนำกันอีกครั้งครับผม แอดใต้ฟ้าครับ นี่แหละครับ 1 สิงหาคม 68 นี้ ลมมาแล้วครับท่านผู้ชม ขออภัยในลมเด้อครับ ไปเลยสิปลิวลงหนองน้ำเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผม แอดใต้ฟ้า สำหรับแม่เอฟซี พ่อเอฟซีที่เพิ่นตาบ่ค่อยดีเนาะครับ วิ่งบนล่าง 2 กับ 8 ครับ งวดนี้เพิ่นตัดสินใจยากครับท่านผู้ชม เพิ่นเลยขออนุญาตเด่น 2 ตัวไปเลย 2 กับ 8 ครับ เพิ่นก็จัดให้ 82 83 87 27 29 ย้ำ 2 ตัวบนล่าง ใบจริงของแท้ นี่แหละครับ งวดว่างหั้นเพิ่นให้ 62 เลขออก 26 เนาะครับ เข้าตัวกลับ ก็ถือว่าเข้าเหมือนเดิมครับผม เลขเนาะครับ ก็มีอยู่ส่ำนี้ครับ นี่แหละครับ บ่เข้าตรงๆ ก็เข้าตัวกลับ นี่ครับ บ่เข้าตัวกลับ บ่เข้าตัวตรง ก็เข้าตัวเด่น นี่แหละครับ เอา ถ้าเว้าผิดพลาดหม่องใดก็ขออภัยทุกท่านครับผม ผมก็ค่อยพัฒนาแก้ไขไปเรื่อยๆครับ เอฟซีทางช่องก็ให้กำลังแรงใจอู๋นำชัย อ.นำโชคอยู่ตลอด ขอบคุณทุกท่านครับ ที่คอยห่วงใยใส่ใจอู๋นำชัยครับ นี่แหละครับ ขอบคุณแม่เอฟซีใจดี แล้วก็แอดใต้ฟ้าครับ ที่ส่งแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันครับ ขอบคุณทุกท่านที่คอยให้กำลังใจ แล้วก็อวยพรให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อครับ ในงวดวันที่ 1 สิงหาคมนี้ ขอให้มันหมานนำกันครับ แล้วไปพบกันคลิปที่ 2 แม่นครสวรรค์ เดี๋ยวผมลงให้ด่วนๆ มื้อนี้ลงแต่เช้าครับผม เพราะว่าจะได้ตามเลขลาวให้เอฟซีเบิ่งเร็วๆ พ่อใหญ่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ เอาฝากติดตามออมนำโชคให้เด้อครับ พิมพ์ไปเลยครับท่านผู้ชม ออมนำโชค จะเห็นหน้าออมนำโชคประมาณใส่หมวกครับท่านผู้ชม กดเข้าไปเลยครับ มื้อนี้แหละครับจะลงเลขลาวให้ FC ทางช่อง สำหรับคลิปนี้ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย สวัสดีครับ